สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูอิสริยาสิทธิโสพลนะคะ ในการติว เอ็น ที วิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในวันนี้เราจะมาพบกันในการติว เอ็น ที ข้อที่ ยี่สิบห้า นะคะ ข้อที่ ยี่สิบห้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งในแผนภูมิรูปภาพนี้จะเป็นแผนภูมิแสดงจำนวนสัตว์ในฟาร์มแห่งหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยวัว แพะ ไก่ ม้า หมู นะคะ แล้วก็กำหนดให้รูปสัตว์หนึ่งรูปแทนจำนวนสัตว์ห้าตัว จากข้อมูลถ้าซื้อมาเพิ่มอีก สิบ ตัว ฟาร์มแห่งนี้จะมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว ลำดับที่หนึ่งนะคะ นักเรียนมาพิจารณาว่า วัวมีทั้งหมดกี่ตัว วัวมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ วัวมีทั้งหมด สี่ ตัว และในกราฟรูปภาพแห่งนี้กำหนดให้รูปภาพรูปสัตว์หนึ่งรูปแทนจำนวนสัตว์ห้าตัว นำสี่ไปคูณกับห้านะคะ สี่ ห้า ยี่สิบ หมายความว่าวัวมีจำนวนจริงๆทั้งหมด ยี่สิบ ตัว นักเรียนมานับแพะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แพะมีทั้งหมด หก ตัว หก คูณ ห้า เท่ากับ สามสิบ แพะมีจำนวนทั้งหมด สามสิบ ตัว นักเรียนมานับไก่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไก่มีทั้งหมด แปด ตัว แปด คูณ ห้า แปด ห้า สี่สิบ นะคะ ไก่จะมีทั้งหมด สี่สิบ ตัว ม้ามี สอง ตัว สอง คูณ ห้า เท่ากับ สิบ หมูก็มี สอง ตัว สอง คูณ ห้า เท่ากับ สิบ นี่คือการคิดครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ลำดับต่อไปครั้งที่สอง นักเรียนนำจำนวนสัตว์ในกราฟรูปภาพแห่งนี้นะคะ ทั้งหมดมารวมกัน วัวมีทั้งหมด ยี่สิบ แพะมี สามสิบ ไก่มี สี่สิบ ม้ามีสิบตัว หมูมีสิบตัว นำสัตว์ทั้งหมดมารวมกันนะคะ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกอีกหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สัตว์ในฟาร์มแห่งนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบตัว โจทย์ถามว่าจากข้อมูลถ้าซื้อม้าเพิ่มอีกสิบตัว ฟาร์มจะมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว ลำดับที่สาม นักเรียนนำจำนวนสัตว์ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบตัวนะคะ มารวมกับซื้อม้าเพิ่มอีกสิบตัว ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง หนึ่ง ฟาร์มแห่งนี้จะมีสัตว์ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบตัว ข้อไหนถูกต้องคะ ข้อสี่ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบตัว เป็นคำตอบที่ถูกที่สุด ต่อไปเรามาติว เอ็น ที ในข้อที่ ยี่สิบหก ต่อกันเลยนะคะ ข้อที่ ยี่สิบหก บอกว่าร้านค้าแห่งหนึ่ง ขายข้าวสารแต่ละชนิดที่บรรจุปริมาณไม่เท่ากันดังนี้ ชนิดของข้าวสารมีข้าวกล้อง ข้าวเสาไห้ ข้าวหอมมะลิ และก็ข้าวขาวนาปี ข้าวกล้อง ห้าร้อยถุง บรรจุ หนึ่ง กิโลกรัม ข้าวเสาไห้ ร้อยถุง บรรจุ ห้า กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ สามสิบ ถุง บรรจุน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัม ข้าวขาวนาปี ยี่สิบ ถุง น้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัม จากข้อมูลถามว่าร้านค้านะคะ ร้านค้าขายข้าวสารชนิดใดมีน้ำหนักต่างจากชนิดอื่น ลำดับที่หนึ่งนะคะ ลำดับที่หนึ่ง นักเรียนมาคิดน้ำหนักของข้าวแต่ละชนิด ข้าวกล้อง ห้าร้อย ถุง หนักถุงละ หนึ่ง กิโลกรัม ห้าร้อยคูณหนึ่งเท่ากับ ห้าร้อย กิโลกรัม ข้าวเสาไห้จำนวน หนึ่งร้อย ถุง หนักถุงละห้ากิโลกรัม ร้อยคูณห้าเท่ากับห้าร้อย กิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ มีจำนวน สามสิบ ถุง ถุงละ สิบห้า กิโลกรัม สามสิบ ถุง ถุงละ สิบห้า กิโลกรัม เท่ากับ คุณครูจะ จะนำนักเรียนนะคะมา ดูวิธีการคุยแบบ ตั้งห้อยนะคะ เพื่อจะย่นระยะเวลาในการคูณให้สั้นลง คุณครูจะนำ สิบห้า อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็นำ สามสิบ อยู่ข้างล่าง อย่างนี้เขาเรียกว่าคูณแบบ ตั้งห้อยนะคะ ห้อยเลขศูนย์ออกมาข้างนอก ศูนย์ นำลงมาข้างล่าง สาม ห้า สิบห้า ทดหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม เป็นสี่ นะคะ ข้าวหอมมะลิ จะมีน้ำหนักรวม สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ต่อไปเรามาคิดข้าวขาวนาปี ข้าวขาวนาปี จำนวนถุง ยี่สิบ ถุง น้ำหนักถุงละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม คุณครูก็จะคูณแบบตั้งห้อยให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนนำ ยี่สิบห้า อยู่ข้างบน แล้วก็ ยี่สิบ อยู่ข้างล่าง คูณห้อยนะคะ อ่า ศูนย์นำลงมาข้างล่าง สอง ห้าสิบ ทดหนึ่ง สอง สอง สี่ เป็นห้า ข้าวขาวนาปีหนัก ห้าร้อย กิโลกรัม หลังจากนั้น ลำดับที่สอง นักเรียนมาพิจารณานะคะว่า ข้าวแต่ละชนิด น้ำหนักรวม ต่างจากชนิดอื่น คือข้าวชนิดใด นักเรียนมาพิจารณานะคะว่าข้าวกล้องหนัก ห้าร้อย ข้าวเสาให้หนัก ห้าร้อย กิโลกรัม ข้าวขาวนาปีหนัก ห้าร้อย กิโลกรัม ข้าวอะไรคะไม่เหมือนเขา ข้าวหอมมะลินะคะ หนัก สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม คือแตกต่างจากข้าวชนิดอื่นๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้าวหอมมะลิ เป็นคำตอบที่ถูกที่สุด เพราะน้ำหนักรวมต่างจาก ข้าวชนิดอื่นนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูติว เอ็น ที ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ